โอเคครับก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Wolf Werewolf Hunt นะครับผมของค่าย พี จี นั่นเองซึ่งวันนี้ผมก็เหลือทุนไว้ที่ หนึ่งหมื่น นะครับผมจากที่แล้วที่ผมเล่นนำเล่นมาได้เท่าไหร่นะ แปดหมื่น เออ อู้ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยครับผมก็จัดไปเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันนะครับ bet ร้อยนี่ เจ็ดพันห้าร้อย ครับจัดไปครับเบาๆครับผม ทุนนี้เนี่ยผมก็ได้มาจาก การเล่นรอบที่แล้วนะครับผมแล้วก็เหลือทิ้งไว้นะครับอ่ารอบที่แล้วผมเล่นได้ แปดหมื่น ผมก็ถอนไป เจ็ดหมื่น อย่างเงี้ยก็เหลือทิ้งไว้หมื่นนึงก็มาปั่นทุนต่อนะครับผม มาเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเกมนี้มันจะให้เราหรือเปล่านะครับเอ้า เปิดมาก็เจอเลยครับผมพระจันทร์สีฟ้าครับ พระจันทร์สีฟ้านี่ก็น่าจะ กระจายนะครับน่าจะกระจายไปนะครับผมบวกที่เล่น โห มาครบสามตัวเลยครับแบบนี้แจ่มเลยอ่ะแจ่มเลยครับ มาเรามาลุ้นกันดีกว่าครับผมมาสามตัวนี้มันจะได้เท่าไหร่ครับผมจะคุ้มไหมกับการเสียเงินไป เจ็ดพัน นะครับผม คูณยี่สิบสี่ไปดิเออนั่นแหละคูณพระจันทร์สีแดงไปสวยงามครับผม พระจันทร์สีแดงนี่ก็คือจะรวบรวมทั้งหมดเข้ามาไว้ที่เดียวนะครับ แล้วก็ส่วน สีทองนั้นก็จะ คูณเท่าหนึ่งนะครับผม อ่าสมมุติ โดนเข้าไปอีกสมมุติคูณเก้านะ นี่นี่ดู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 มับคูณสาม อ่าเห็นไหมเห็นไหมมันจะไปทีละเท่าหนึ่ง สวยงามครับผม ถือว่ามาดีถือว่ามาดีแต่ อยากให้คูณ อยากให้คูณเท่าหนึ่งนี่ไปตกที่พระจันทร์สีแดงซะเหลือเกิน ดูสิตอนนี้มันเก้าสิบเอ็ดแล้วอะเออคูณเก้าสิบเอ็ดอะ รวบรวมเข้ามาครับรวบรวมเข้ามา ไปหาพระจันทร์สีแดงที่โอ้โหนิดเดียวโอ้ พระจันทร์โอ้ย อืม ไปครับ อันนี้คูณทีละหนึ่งนะครับผม โอ้โหรวบรวมมารวบรวมมาเท่าไหร่แล้วโอ้โห โอ้โหเกือบคูณสามร้อย ไปพระจันทร์แดงที่ไปพระจันทร์แดงโอ้โห โหถ้าเผื่อมัน โยนไปที่พระจันทร์แดงขึ้นมานี่โอ้โห คูณห้าร้อยเลยนี่ โอ้ไม่ใช่แค่คูณห้าร้อยน่าจะคูณหกร้อยเลยแหละ โอ้โห ตอนนี้ ตอนนี้ดู ดู ดูคูณ ดูคูณครับ ดูคูณครับ เกือบคูณห้าร้อยแล้ว เอา จะถึงคูณห้าร้อยไหมเอา จะถึงไหม จะถึงไหม โอ้โห ไม่ถึง แต่ว่ายอดรวมทั้งหมด มันคูณหกร้อยสิบห้าครับผม โอ้โห เกือบแสน หกหมื่นหนึ่งพันนะครับผม อย่างคุ้มอะครับ อ่ะ มา ขอเบ็ดสองร้อยสักทีเถอะป่ะ เอา กะว่าจะเอาเศษออกซะหน่อย โอ้โห คูณยี่สิบเข้าไปครับผม หมื่นสองเบาๆอีกแล้วครับ แปดหมื่นสองอะ เอา เอาให้เหลือแปดหมื่น เอา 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 คูณสิบสองครับผม ไปอีกหมื่นสี่ครับ อืม ไป สองร้อยห้าสิบดูไป เก้าหมื่นไหม มันจะเหลือเก้าหมื่นเลยจะขึ้นหลักแสนเอา โอ้โห คูณสี่ครับ ไปครับ เบ็ดห้าร้อยไป อือหือ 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 ไม่มาเลยครับ พอขึ้นเบ็ดห้าร้อยไม่มาเลยเว้ยเฮ้ย ไหลไป ไหลไป โอ้โห เอา อ่ะ อีกสักหน่อย อีกสักหน่อยนึง โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ โอ้โห ไม่มาเลย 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 โอ้โห ไม่มาเลย เอา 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 โอเค ผมพอแค่นี้แหละ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ